แอสตันวิลล่าคว้าวิกตอร์ ลินเดเลิฟฟรีเอเจนต์ถึงปี 2027 วิกตอร์ ลินเดเลิฟอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปต่อบนเวทีพรีเมียร์ลีกหลังตอบรับย้ายซบแอสตันวิลล่าแบบไร้ค่าตัวเซ็นสัญญาถึงปี 2027 พร้อมเงื่อนไขขยายเพิ่มได้อีกถึงปี 2028 โดยฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันขั้นตอนการตรวจร่างกายผ่านเรียบร้อยแข่งสวีเดนในวัย 31 ปีเลือกสัญญาที่ยาวกว่าข้อเสนอของเบนฟิก้าและแอฟเวอร์ตันโรมาโนนักข่าวความน่าเชื่อถือสูงรายงานว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงย้ายไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าแบบไม่มีค่าตัวประกาศทีมชาติสวีเดนในวัย 31 ปี กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนมีหลายทีมให้ความสนใจทางแอสตันวิลล่าแอฟเวอร์ตันและอาร์เซนอลโรมาโนโพสต์ข้อความผ่าน X โดยระบุว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟไปแอสตันวิลล่า here we go ขั้นตอนการตรวจร่างกายจากแอสตันวิลล่าเสร็จเรียบร้อยข้อตกลงสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 พร้อมเงื่อนไขสามารถต่อได้ถึงซัมเมอร์ 2028 นานกว่าเมื่อเทียบเท่าข้อเสนอของฟิออเรนติน่าและแอฟเวอร์ตันลินเดเลิฟตอบตกลงและเตรียมตรวจร่างกายโรมาโนกล่าวทิ้งท้าย